สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนพับซานตาคลอสกระดาษนะคะ พับง่ายใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีก็เสร็จค่ะ ไปดูกันเลย กระดาษที่เราใช้นะคะ จะเป็นกระดาษ สิบห้าคูณสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เริ่มต้นด้วยการพับกระดาษ พับครึ่งนะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เป็นพับครึ่งของครึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ ทำตามกันไปได้เลยนะคะ การพับซานตาคลอสไม่ยากเลยค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ค่ะ พับทั้งสองฝั่งนะคะ ให้เหมือนกันค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับปลายด้านล่างนะคะ ขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ ก็จะได้กระดาษมาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็พับลงมาแต่ไม่ได้สุดนะคะ ดูนะคะ นี่ แล้วก็พับขอบเล็กๆ อีกทีนึงค่ะ จากนั้นนะคะ พลิกกระดาษค่ะ แล้วก็พับกระดาษส่วนที่มันเหลืออยู่นะ ส่วนที่มันออกไปจากสามเหลี่ยมนะคะ เข้ามาแบบนี้นะ นี่ค่ะ พับออกมาทั้งสองฝั่งนะคะ เข้ามาให้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้ซานต้าของเรานะคะ ทีนี้เรามาตกแต่งนะคะ ทำตาให้ซานต้าของเรานะคะ แล้วก็ทำปากนะคะ โดยใช้สีเมจิกนะคะ ระบายไปเลยนี่นะคะ แม่ใช้สีดำทำตาและจะใช้สีแดงในการทำปากของซานต้านะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้ซานตาคลอสของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ทำจากกระดาษนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เราจะทำสีอะไรก็ได้นะคะ ตามแต่ที่เรามีกระดาษหรือเราอยากจะทำนะคะ คุณแม่ทำเป็นสีเขียวกับสีแดงนะคะ สองสีแบบนี้นะคะ เอาไปตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ ทำกันง่ายๆเลยค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะโอเคค่ะ เห็นไหมคะ คุณแม่สามารถที่จะวางได้ด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ iamautotv ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และแล้วก็ช่ เพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ